ครับ สวัสดีครับ ผมเฉลิม Pong Electronics ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ล้างฟิลเตอร์ แอร์รถยนต์นะครับ สำหรับ แอร์ของใครที่ลมออกน้อยไม่ค่อยเย็นนะครับ ลอง ดูที่ตัวฟิลเตอร์ก่อนนะครับ ตัวฟิลเตอร์สำหรับรถยนต์ก็จะอยู่ประมาณกล่อง เก็บของนะครับ ด้านหน้าคอนโซลหน้ารถนะครับ ของผมนี่เป็น โตโยต้า วีโก้ นะครับ ก็จะอยู่ด้านหน้าครับ ตรงกล่อง เก็บของ ด้านหน้าคอนโซลนะครับ เปิดกล่องเก็บของออกมาแล้วก็ ใช้ไขควงนะครับ เอาด้านแบนนะครับ งัดด้านข้าง ด้านข้างสองข้างนะครับ ครับ กล่องเก็บของก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วด้านในก็จะมี ช่องเก็บฟิลเตอร์อยู่นะครับ นี่ครับ จะมีเดือย กดครับ กดแล้วก็พลิกออกมาครับ นี่ครับ ฝาปิดนะครับ ดึงออกมาก็จะเห็นฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์จะเป็นสีขาว ผมของผมไม่ได้ล้างมาประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ตอนเนี้ย อ่า ดูข้างในครับ ผมว่า ลมไม่ค่อยแรงนะครับ แอร์ไม่เย็น นี่ครับ มีกระทั่งใบไม้ มีเศษฝุ่น เต็มเลยนะครับ เนี่ยครับ คือสาเหตุที่ทำให้แอร์เราไม่ค่อยเย็น เดี๋ยวผมก็จะเอาฟิลเตอร์นี้ไปล้างนะครับ ล้างน้ำสัก เอ่อ แชมพูนะครับ แชมพู ครับ ก่อนล้างก็เคาะๆเอาเศษฝุ่นอะไรออกก่อนนะครับ ฝุ่นทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ เศษที่มันติดอยู่แบบเป็นขี้หนูขี้ ฝุ่นละอองอะไรครับ ใส่เข้าไปในกระมังเลยครับ ใส่แชมพูนะครับ ซักซักขยำขยำจนสะอาดเลยนะครับ ครับ ซักล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ สะบัดสะบัดครับ สะบัดสะบัดให้มันหมาด แล้วก็นำไปตากผึ่งแดดนะครับ ผึ่งแดดให้แห้ง อ่าครับแห้งแล้วนะครับ เมื่อแห้งแล้วก็นำมาติดตั้งนะครับแต่ตอนที่ติดตั้งต้อง ดูลูกศรนะครับ ชี้ขึ้นด้านบนนะครับอัพ ก็คือให้เอาวางขึ้นด้านบนนะครับ ครับสอดเข้าไปเลยครับ ให้ลูกศร ที่บอกว่าอัพเนี่ยชี้ขึ้นข้างบนนะครับ สอดเข้าไปในช่องครับ ให้เต็มหน้าครับ แล้วก็ปิด ฝาปิดฟิลเตอร์ครับ ประกอบเข้าตามเดิมที่เราถอดเข้ามาครั้งแรกครับ ใส่ จะมีเดือยล็อกด้านในครับ ใส่เข้าไปแล้วกดครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ เอากล่อง ใส่ของเก็บเข้าที่เดิมนะครับ จะมีกล่องเก็บของก็จะมี เป็นเดือย ช่องอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ เป็นเดือย ก็เอามาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วครับ แค่นี้ แอร์ของท่านก็จะเย็นขึ้น ลมแรงขึ้นนะครับ ลองดูครับ ครับผมสวัสดีครับ